โอ้สุดขาวหมดเลย เมื่อกี้เราฟังฟังอะไรไปครับ ผลิตยาน้ำเนาะฝั่งนี้นะครับเป็นผลิตยาผงนะครับก็จะมีผลิตกาแฟชนิดชนิดผงนะครับแล้วก็มีแคปซูลชนิดเม็ดนะครับ สองห้องนี้นะครับจะเป็นเครื่องบรรจุกาแฟชนิดซองนะครับ แล้วก็เครื่องด้านในนะครับจะเป็นเครื่องบรรจุแคปซูลชนิดเม็ดนะครับ ห้องนู้นนะครับสี่เหลี่ยมจะเป็นห้องผสมลูกเต๋านะครับ วิธีการผลิตแคปซูลนะครับเราจะมีโรงแปรรูปอยู่ด้านหลังสุดของโรงงานนะครับโรงแปรรูปเนี่ยจะเป็นโกดังเก็บสมุนไพรขนาดใหญ่นะครับก็จะมีสมุนไพรอยู่ในนั้นประมาณสองร้อยกว่าชนิดนะครับ ก็คือเราจะผลิตแคปซูลสูตรไหนก็จะหยิบสูตรนั้นขึ้นมานะครับเป็นตำรับเสร็จแล้วก็ทำการแปรรูปโดยการคั่วโดยการอบโดยการเผาเป็นต้นนะครับพอแปรรูปเสร็จแล้วก็จะทำการบดหยาบแล้วก็บดละเอียดสองขั้นตอนให้มีขนาดผงประมาณผงแป้งพอได้ผงแป้งมาแล้วก็ทำการ อบฆ่าเชื้อทีหนึ่งก่อนจะนำมาบรรจุที่เครื่องบรรจุด้านในนะครับพอบรรจุลงเม็ดแล้วก็ทำความทำความสะอาดกรอกแคปซูลภายนอกเสร็จแล้วก็นำเข้าสู่ห้องบรรจุลงกระปุกแล้วก็ติดสติกเกอร์ นะครับถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้กาแฟสองห้องนี้นะครับต้นตอจะอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเดินตามผมมานิดนึงนะครับ ห้องนี้เป็นห้องเก็บ ingredient นะครับเป็นวัตถุดิบของกาแฟนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นต้นตอของกาแฟนะครับเป็นห้อง spray dry เปลี่ยนยาน้ำให้เป็นยาผงนะครับ ก่อนที่จะเป็นกาแฟเนี่ยก็คือเรา กาแฟชนิดผงเนี่ยมีอยู่สองสูตรใช่ไหมครับมีสูตรบำรุงสูตรขมิ้นชัน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างขมิ้นชันก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะ มาห้องนี้เนี่ยเราจะต้องต้มยาน้ำจากฝั่งโน้นก่อนยาน้ำขมิ้นชันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับเป็นหม้อขนาดใหญ่เลยนะครับ พอต้มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะดึงดึงยาน้ำผ่านท่อด้านบนนะครับเข้าสู่ห้องนี้นะครับเข้าสู่เครื่อง อี วี เอ พี ก่อนนะครับ อี วี เอ พี เป็นเครื่องลดปริมาณน้ำนะครับจากยาน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรทำการ อี วี เอ พี แล้วโดยใช้องศาประมาณ หกสิบ องศาเคี่ยวประมาณ หนึ่ง วันนะครับเคี่ยวแล้วจะเหลือประมาณ สามร้อย ลิตร ยาจากยาน้ำที่มันเหลวๆเนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นเสร็จแล้วก็ฉีดยาน้ำเข้มข้นเนี่ยเข้าสู่ถัง spray dry ด้านโน้นนะครับจะมีความร้อนประมาณ สองร้อย องศาฉีดเข้าไปแบบละอองฝอยๆเมื่อละอองฝอยๆมันโดนความร้อนสูงเนี่ยน้ำก็จะระเหยไปหมดเหลือแต่ผงตกลงมาจากยาน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรจะทำเป็นผงตกลงมาเหลือประมาณ สิบ กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตกาแฟจะค่อนข้างสูงเพราะว่า จากหม้อใหญ่ๆเนี่ยเหลือ สิบ กิโลกรัมมันมันมันเล็กนิดเดียวนะครับพอได้ยาผงเอ่อพอได้สารสกัดเขาเรียกว่าสารสกัดสูตรของขมิ้นชันพอได้สารสกัดสารสกัดมาแล้วก็จะนำไปผสมที่ผสมเครื่องลูกเต๋านะครับผสมกาแฟผสมอินเดียผสมสารสกัดส่วนขมิ้นชันเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไปบรรจุลงซองที่ห้องเมื่อกี้นะครับสองห้องเมื่อกี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ เสร็จกระบวนการยาผงนะครับ ใครใครมีอะไรสงสัยถามได้นะครับผมอาจจะอธิบายไม่ไม่ไม่ครบนะครับ
เราคือช่วยเย็นผมจะถ่ายรูป
ได้ได้ครับ
เอาเราอ่ะ